สวัสดีค่ะ น้องเหมยมาทำของกิน เอ้ย มาทำของกินนะคะ ไม่มีที่วาง อุ้ย เรายังไม่มีใครมาดูเลย สวัสดีล่วงหน้านะคะ โอ้ยหายเงียบเลยไม่มีใครเลย โอ้ย สวัสดีค่ะพี่หนึ่งคน คือตอนนี้น้องเหมยมาทำ หนังควายจี่ หนังควายก็คือน้ำหนังของเมืองยองนะคะ จะกินข้าวแล้วก็เลยมาทำนะคะ เมื่อกี้ถ่ายคลิปไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นก็เลยมาไลฟ์สดให้พี่ๆได้ดูนะคะ นี่ อร่อยอร่อย เต็มจานแล้ว คือ จะทำ2ห่อนะคะ นี่ โอ้ย นี่นะคะ อันนี้ห่อละ 1,000 จาร์ดนะคะ ไม่ซุ้งค่ะ ไม่ซุ้งค่ะ คือมันไกลนิดนึง คือถ้าไม่เห็นคอมเมนต์ก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอกิน ด้วยคนครับมาเลยค่ะ นี่ อันนี้มี 10 แผ่น 10 แผ่นก็ 1,000 จาร์ดนะคะ ซื้อตั้งแต่ไปที่เมืองยอง ซื้อตั้งแต่ไปที่เมืองยองรอบที่แล้วกับเจ๊หอมนะคะ ยังไม่ได้ทำเลย ซื้อมา3ห่อ แต่วันนี้ทำ2ห่อก่อน ทำแล้วก็ใส่ถุงแบบนี้แล้วก็มัดคืนนะคะ อยู่ได้หลายวันนะคะ เดี๋ยวขอไปเอาจานแป๊บ นี่นะคะ เป็นแผ่นแบบนี้ คอมเมนต์ สายตาจะไม่เห็นแล้ว ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าอ่าน ไม่ถนัด ถ้าอ่านไม่ได้ 30 บาท ใช่ไหมครับ ก็ไม่ถึง 30 บาทนะคะ ก็ 1,000 ก็ 20 กว่าบาท ก็คิดบวกไปก็ได้ 30 บาท <laughs> ก็มีตั้ง 10 แผ่นนะคะ นี่ สวัสดี 19 คนนะคะ ทำหนังควายจี่ จี่ จี่ 10 แผ่น 2 ห่อนะคะ ทำไป ตอนแรกมันจะใสปิ้งอย่างนี้ เดี๋ยวเอาเข้าไปก็ ให้กำลังใจจ้า ขอบคุณค่ะ โอ้โห พอง พองใหญ่เลย เมื่อกี้เพิ่งส่งไฟให้พม่าสาวม่านนะคะ ตอนนี้เขาอยู่กับน้า น้ามากินข้าวใส่น้อยทักทายครับน้องเหมย ข้าวเที่ยง น้องเหมยยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย อย่าถึงข้าวเที่ยง ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงคืออันเดียวกันนะคะ ตอนนี้คือจี่อันนี้เราจะกินข้าวเช้า <laughs> อ๋อ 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 เดี๋ยว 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 น้องเหมยขออภัยแป๊บนึง ไปเอาตังค่าอะไรนะ น้ำแข็งให้เขาแป๊บนึง โอ้ย ทิ้งไว้ก็ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวน้องเหมยจับไปดีกว่า โอ้ย แต่อันเนี้ย กำเนอสู โอ้ย ไปจ่ายค่าน้ำแข็งก่อน เขาเอาน้ำแข็งมาส่ง เออ เออ มาฟุกย่างกันเลย เออ จะว่าเอาไปโทรมา ช่วงนี้ฝนตกเลย เด็กไป อ๋อ น้ำแข็ง 40 ไม่แพงครับ อยากกิน ไม่เคยกินเลยค่ะ ถ้าอยากกินเดี๋ยววันหลังก็สั่งที่น้องเหมยได้ น้องเหมยส่งนะคะ แต่ว่าค่าส่งคุณพี่เขาออก <laughs> โอ้ อายุ อายุอันดิน น้ำปนแล้วยัง เห็ดกินเด้อ เห็ดกินเดียว ไอ้จีเนี้ยกันอะ อร่อยไหมครับ อร่อยมากเลยค่ะ ทั้งที่ จะเล่าก่อน ตั้งแต่สมัยตอนเด็กๆ พ่อห้ามกินเนื้อวัวเนื้อควายเลยนะคะ ตั้งแต่เด็กๆเลย แต่ว่านมวัวนมควายนี่ ให้กินอยู่นมวัว เพราะว่า ทำไมพ่อถึงไม่ให้กินเนื้อของวัวควาย ไม่ได้ไป เป็นเจ้าแม่กวน ไม่ได้นับถือเจ้าแม่กวนอิมนะคะ แต่ว่าพ่อเขาบอกว่า วัวควายเนี่ยไถนาให้เรากินข้าว เราก็ไม่ต้องไปกินเนื้อมัน อย่างเงี้ยค่ะ พ่อสอนตั้งแต่เด็กๆ แต่ว่าโตมาก็กินอันนี้แล้วอร่อย แล้วก็ กินเลยนะคะ กินเลย แต่ว่าเนื้อมันก็ไม่ได้กินบ่อยนะคะ ไม่ได้ถือเจ้าแม่กวนอิมนะคะ แต่ว่าพ่อไม่ให้กิน ก็เลยไม่กินตามพ่อนะคะ โอ้ย ร้อนมากเลย หน้าร้อนหมดแล้ว คือผิงไฟแล้วเอาโทรศัพท์ไป วางนะคะ คือเหมือนอยากจะร้อนมานิดนึงแล้ว เพราะว่า ตอนเช้าเหมือนตอนนี้ก็ครึ้มๆฝนอยู่ แต่ว่าเหมือนอากาศมันจะ ร้อนยังไงไม่รู้นะคะ เริ่มร้อนมานิดนึงแล้วนะคะ พองขึ้นมาเลย เดี๋ยวถ้ายิ่งใส่น้ำมันเกลือกับผงชูรสก็จะยิ่งอร่อยมากนะคะ ก็ที่สำเร็จรูปที่เขาทำขายก็มีนะคะ เราไม่ต้องไป ทำเลย ถ้าทำไม่เป็นนะคะ ก็มัดอย่างดีแล้วก็เก็บไว้ ถ้าลมเข้าก็เหนียวแล้ว มันเหมือนแคบหมู แผ่นบางเจี๊ยบ ต้องไฟต้องแรงๆนะคะ ตอนนี้ถ่านน้องเหมยเหมือนจะเบาไปนิดนึงแล้ว สวัสดี 44 คนค่ะ <laughs> น้องเหมยมาทำของกินกินนะคะ 10 แผ่น โอ้โห ตกแผ่นละ 2 บาท 2 บาท หรือ 2 บาทกว่า 2 บาทครึ่ง 2 บาท 50 นะคะ ก็ 10 หนึ่ง 20 ประมาณ 25 บาท นะคะ ท่าน แล้วแต่ค่าเงินวันวันไม่เหมือนกันนะคะ ก็ตีไปเผื่อๆเยอะๆ <laughs> ก็เขาทำมาจากอะไรน้องเมย์ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงมันถึงจะเป็นแผ่นอย่างนี้ ไม่ได้ถาม ไม่ได้ถามเลย กินอย่างเดียวนะคะ ไม่รู้ว่าเขาทำแบบไหน <laughs> รู้ว่ากินอร่อย แล้วก็แบบเป็นก้อนที่เขาทอดกินก็อร่อยนะคะ ตกใจเลย กินข้าวเที่ยงกันแล้วใช่ไหมคะ น้องเมย์กำลังจะกินข้าวเช้า <laughs> น้องเมย์กำลังจะกินข้าวเช้า ค่ะ วันนี้เดี๋ยวน้องเมย์จะมาแป๊บๆ จะมาแป๊บเดียวเอง เพราะว่า มาถ่ายให้ดูว่า ทำของกิน เดี๋ยวทำเสร็จอันนี้ก็ต้องใส่น้ำมันพืชเข้าไปแล้วนะคะ จะใกล้หมดแล้วเหลือ2แผ่นเอง วันนี้ทำ2ห่อนะคะ แล้วก็จะมัดไว้ทำ2ห่อก็อยู่ได้ไม่กี่วันหรอกค่ะ เดี๋ยวก็หมดแล้ว <laughs> คือมันอร่อย โอ้โห อันนี้พองมาก เห็นไหมคะทุกคน คือค่ะ โอ้โห พองจนจะแตกตัวนะเนี่ย <laughs> พองมาก คือของเชียงตุงอ่ะแผ่นใหญ่มากเลยนะคะ โอ้โห แผ่นเท่านี้เลย เขาขายอยู่ 2 แผ่น 20 หรือ 25 บาท นี่แหละค่ะ แพงมาก แต่เขาทำให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ บางเจ้าก็จะไม่ใส่เกลือ ไม่ใส่อะไรเลย ไม่อร่อยนะคะ ถ้าใส่เกลือผงชูรสอร่อยค่ะ มันจะมีรสชาติขึ้นมาทันทีนะคะ ถ้าไม่ใส่มันก็จะจืดๆ มันก็จะจืดๆนะคะ โอ้ย ไฟน้องเหมยเบาเบาไปแล้ว ขึ้นช้ามาก สวัสดี 50 คนค่ะ แอบมาอยู่หลังร้าน แล้วจี่อันนี้ จี่น้ำหนัง หนังควาย ไม่รู้ว่าหนังวัวหนังควาย วันนี้ทำงานกันหรือว่าวันหยุด วันนี้วันหยุดเนาะ วันนี้วันอาทิตย์นี่ พรุ่งนี้แม่ก็ออกจากวัดแล้ว ตอนแรกคิดว่าจะไปรับแม่นะคะ แต่พี่สาวบอกว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็ดูก่อนว่าไม่รับก็ได้อยู่มั้ง เสร็จแล้ว 2 ถุง 20 แผ่นนะคะ โอ้ย มาดูหน้าตาใกล้ๆเลยค่ะ พองมาแล้ว ต้องหันกลับหันกลับนะคะ ไม่งั้นก็คือมันจะไหม้เลย ตอนนี้ไฟอ่อนมากมันก็เลยไม่ค่อยขึ้นนะคะ ไฟอ่อนมากเลย ถ่านไม่ค่อยดีอะค่ะ มากินส้มตำไก่ทอด โอ้โห หมูน้ำตก โอ้โห น่าอร่อยมากเลยนะคะ พูดปั๊บก็อยากกินปั๊บเลย <laughs> อร่อย อร่อยค่ะ พี่กำลังดูครับ กลางคืนแล้ว อ๋อ กลางคืนแล้ว น้องเหมยไปเยี่ยมน้องแป้งบ้างนะ เหมือนน้องสีนวลเมืองยาง ช่องจะได้โตเร็วๆ อันแน่ข้ามมาก็ไปร่วม FC จะได้เพิ่มขึ้นค่ะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะคะ แต่ก็ไว้มีโอกาสค่อยไปเจอกันนะคะ โอ้โห ได้แล้วนี่ มี 20 แผ่น อะไรนะ จานละ 10 แผ่นนะคะ ตอนนี้ วันนี้พี่กินมาม่ารสต้มยำกุ้งครับ โอ้โห มาม่า มาม่าใส่ถั่วอะไรนะ ผัก ถั่ว ถั่วลันเตา ผักถั่วลันเตา อร่อยนะคะ ทำคลิปข้าวซอยน้อยให้ดูด้วยค่ะ ครับ ค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ไม่รู้ว่าวันไหน พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้นะคะ วันนี้วันหยุดนอนฟังน้องเหมย <laughs> วันหยุดดีจ้า เอกับพี่จุ๋มจ้า สวัสดีค่ะ น้ำหนังเป็นการเอาหนังวัวหนังควาย ไปต้มจนเปื่อยแล้วค่อยเอาทำเป็นแผ่นๆอีกทีเป็นอาหารของชาวไตลื้อหรือไตเชียงตุงครับ อ๋อ <laughs> ก็ว่ามันเอามาจากส่วนไหน ค่ะ ขอบคุณที่บอกนะคะ <laughs> น้องเหมยยังไม่รู้ ยอดถั่วน้อยครับ ใช่ค่ะ ยอดถั่วน้อย ถ้าพูดถั่วน้อยแล้วบางคนก็ไม่รู้จักไงคะ ก็เลยบอกว่าถั่วลันเตา FC แม่สายติดตามทุกคลิปครับ ขอบคุณค่ะ โอ้โห ถ้าเขาเปิดด่านนี่คงได้เจอกันนะคะ พี่ๆ FC <laughs> ถ้าเจอก็คงจะไม่พูดมากอย่างนี้นะคะ เป็นคนที่โอ้โห ถ้าไม่เจออยู่ใน คอมเมนต์นี่โอ้โห น้องเหมยจะพูดแบบนี้ค่ะ ถ้าเจอนี่โอ้โห อย่าถามเลยนะคะ ว่าเดี๋ยวจะพูดว่า เอ๊ะ ทำไมหยิ่งจังเลย อยู่ในกล้องไม่เห็นหยิ่งขนาดนี้ คือมันไม่เหมือนกันนะคะ อยู่ข้างนอกกับอยู่ในกล้องมันไม่เหมือนกันค่ะ จริงไหม เมื่อไหร่ด่านจะเปิดเนาะ สวัสดีน้องเหมย สวัสดีค่ะ <laughs> คือจะบอกก่อนว่าถ้าเจอน้องเหมยข้างนอกแล้วไม่ต้องพูดว่าน้องเหมยหยิ่งนะคะ น้องเหมยก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าไม่ มันแบบ มัน เหมือนที่พี่สาวน้องเหมยพูดแหละ บอกว่าน้องเหมยอ่ะเป็นคนที่เงียบแล้วไม่พูด ไม่พูดเลย จนแบบ ตอนนี้คือพูดมานิดนึงก็คืออยู่ในกล้องนะคะ อยู่ในกล้องแล้วพี่ๆเขาเขียนมาน้องเหมยก็ตอบไปนะคะ แต่ถ้าอยู่ ข้างนอกจริงๆ ถ้าพี่ๆเขาไม่ ถามน้องเหมยมา น้องเหมยก็จะไม่ค่อยจะพูดเท่าไหร่นะคะ จะเป็นประมาณนั้น แล้วอย่าบอกว่าน้องเหมยหยิ่งนะคะ น้องเหมยบอก <laughs> หยิ่งเหรอ ไม่หยิ่งค่ะ ไม่หยิ่งแต่ว่า บางคนที่เจอแล้วแบบน้องเหมยไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ย เขาก็คิดว่าน้องเหมยหยิ่งนะคะ แต่ว่าไม่ได้หยิ่งนะคะ คือแบบ ไม่รู้เหมือนกันว่า ไม่รู้ว่าอายหรือเปล่า หรือว่า <laughs> เจอคนที่ไม่รู้จักแล้วก็จะประมาณนั้น สวัสดีครับ น้องเหมยยาม ยำสวยๆจาก FC พี่หมูพะเยา โอ้โห พะเยาก็ไม่ไกลนะคะ รั้วชายแดนวันนี้หยุดตระเวนตามชายแดน นั่ง 1 วัน พักผ่อน 1 วัน ว่างๆก็มานั่งดูน้องเหมยนั่งจี่น้ำหนัง <laughs> พี่รู้รสชาติของน้ำหนังเป็นอย่างไรน้องเหมย ช่วยบอกพี่หน่อย ฮะ พี่ไม่เคยกินเหรอ อยู่ชายแดนขนาดนี้นี่นะ แม่สายเขาก็ขายอยู่นะคะ อร่อยค่ะ อร่อยมากๆ ถ้าไม่ใส่อะไรก็จะจืดชืด ถ้าใส่น้ำปลา จะพูดแต่น้ำปลาคือผงชูรสนะคะ คนไทยลื้อเขาจะเรียกว่าน้ำปลา น้ำปลาพอง น้ำปลาพองนี่ก็คือผงชูรสนะคะ คือติดปากแล้วนะคะ ผงชูรสกับเกลือนะคะ อร่อยนะคะ มีรสชาติขึ้นมาทันทีเลย รับได้หมดครับ <laughs> หน้าขาวสวยใช้ครีมอะไรครับ ใช้ครีมซินิเต้ แต่ตอนนี้เขาจะเลิกขายแล้ว เมื่อก่อนขายครีมใส่หน้านะคะ คือ 3 ปีหรือ 4 ปีที่แล้ว 5 ปีที่แล้วก็ได้นะคะ <laughs> ขายครีมใส่หน้าที่หน้า ถ้าที่หน้าสามหลาวนะคะ จะมีร้าน แต่ตอนนี้ไม่ได้ขายก็ให้เขาเช่าไปขายมือถือไปนะคะ ก็เลยใช้อันนั้น อันนั้นหมดแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปใช้อะไร ถ้าใช้ไม่ผิดก็สิวขึ้นเลย FC แม่สาย ขอบคุณค่ะ อยู่ใกล้กันมากเลยนะคะ FC น้องเหมยจากเชียงใหม่ค่ะ ติดตามทุกคลิปครับ โอ้โห ขอบคุณค่ะ เชียงใหม่เดี๋ยววันหลังไปนะคะ ยังไม่เคยไป พี่ก็หยิ่งเหมือนกัน <laughs> ถ้าดื่มเบียร์สัก 2-3 แก้วจะพูดไม่หยุดเลย <laughs> ผมให้น้องแป้งมาตะโกนคุยกับอันแน่หน้าด่าน ทำให้เป็นข่าวหน้าหนึ่งไปเลย <laughs> ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นที่จะไปก็ให้แวะมาหาน้องเหมยก่อนนะคะ <laughs> สวัสดีสาวเหมยพรีเซนเตอร์ มังกรพ่นไฟวันนี้หน้าขาวมาเลย <laughs> มังกรพ่นไฟ สวัสดีค่ะน้องเหมยน่ารักมากๆชอบค่ะ ไม่หยิ่งด้วย <laughs> ไม่แน่นะคะ พูดยากบอกให้คุณแม่เอา เขียดมาตบปากนะจ๊ะ ไม่พูดเก่งๆ เจ้า <laughs> น้องเหมยน่ารักจัง ถ้าด่านเปิดจะไปกินกาแฟที่ร้านน้องเหมยขอบคุณค่ะ ขอให้ด่านเปิดเร็วๆ เข้าใจครับ คนเราจะไม่จะให้พูดเหมือนรู้จักเป็นปีได้อย่างไรกัน ใช่แล้วค่ะ มันคือในจอกับนอกจอมันก็จะต่างกันนิดนึงนะคะ ก็คือเป็นคนที่ไม่พูดมากถ้าอยู่ข้างนอกนะคะ จะเงียบเลย ถ้าอีกฝ่ายเงียบ น้องเหมยก็เงียบ <laughs> ร้านน้ำดื่มนั้นของพี่สาวหรือใช่ค่ะ ของพี่สาว สวัสดีข่อยน้องเหมย ท่าขี้เหล็กน้ำท่วมไหม FC เชียงรายครับ ไม่ท่วมค่ะ แต่ว่าฝนเมื่อกี้ตกปรอยๆ แต่ตอนนี้หายตกแล้วนะคะ ท้องฟ้าก็เหมือนจะสว่าง แต่ว่าด้านหนึ่งฟ้านิดนึง ด้านหนึ่งก็ครึ้มอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ตก สวยมากครับ FC บึงกาฬ บึงกาฬใช่ไหมคะ อ่านถูกใช่ไหม <laughs> ขอบคุณค่ะ FC FC สงกรานต์ปีหน้าจะให้พี่ชายมารับไปเที่ยวเมืองยองอีกรอบ ปีที่แล้วไปสนุกมาก อ๋อ พี่เคยไปแล้วเหรอคะ สนุกค่ะสงกรานต์ที่นู่น แต่ว่าก็เป็นอะไรไม่รู้ไม่อยากกลับตอนสงกรานต์เลย เจอกันอีกแล้ว เจอกันอีกแล้วค่ะ เห็นรอยยิ้มหวานๆน้องเหมยแล้วอยากไปเที่ยวเมืองยอง โอ้โห ไปเที่ยวเมืองยองไม่อยากกลับเลยนะคะ <laughs> โอ้ย วันนี้ก็น้องเหมยจะมาแค่แป๊บเดียวจริงๆนะคะ เดี๋ยวน้องเหมยขอไปถ่ายคลิปต่อ จะเอาน้ำมันราดบนน้ำหนัง แล้วก็จะเอาเกลือกับผงชูรสโรยนะคะ ก็พรุ่งนี้ก็รอติดตามน้องเหมยด้วยนะคะ เห็นรอยหวานๆน้องเหมยแล้วอยากไปเที่ยวเมือง ถ้าไปกินกาแฟร้านน้องเหมยแล้วไปไม่ถูกต้องทำไงก็ถามมาได้เลยค่ะ อยากไปเมืองยองเป็นไกด์ให้ได้ไหม เป็นไกด์ไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่มีบัตรที่เป็นไกด์ เดี๋ยวเขาจับเอา เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน <laughs> เพราะว่าเป็นไกด์เนี่ย เขาต้องไปสอบเป็นไกด์อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เขาถึงจะมีการ์ดที่เป็นไกด์ถึงจะโอเค อย่างนี้ไป โอ้โห ไม่ได้นะคะ ต้องมีไกด์ตัวจริงไปด้วย กินน้ำแน่เด้อสาวเหมยมาเลยค่ะ หลงเสน่ห์น้องเหมยเข้าแล้วครับ โอ้โห เมื่อคืนก็ดูน้องเหมยดึกตื่นมาวันนี้เจอกันอีกโลกเนาะ โลกช่างโหดร้ายจริงๆ <laughs> ทำไมล่ะคะ กินข้าวเที่ยงเถอะ เดี๋ยวเป็นลมนะครับ <laughs> กินข้าวเช้าก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเอาข้าวเที่ยง เอาข้าวเช้าให้รอดก่อน เดี๋ยวทำอันนี้เสร็จก็จะกินข้าวเช้าแล้วนะคะ มาเปิดร้าน 10 โมง ตื่น 9 โมง <laughs> มาเปิดร้าน 10 โมง <laughs> ช่วงนี้ตื่นสายนิดนึง แล้วก็มาเปิดร้าน แล้วก็มานั่งสุมไฟ แล้วก็มานั่งเจียนี่ เดี๋ยวก็จะกินข้าวแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สายมากแล้ว วันหยุดดูน้องเหมยไลฟ์อยู่ระยองครับ FC อ๋อค่ะ ระยองก็เหมือนเมืองยองเลยเนาะ <laughs> เดี๋ยวคุยกันครับ ค่ะ เดี๋ยว น้องเหมยจะไปทำต่อแล้วก็ลาพี่ๆ ไปกินข้าวแล้วนะคะ รู้จักครูคำอีไหมครับ เป็นไกด์ รู้จักค่ะ วันนั้นไปเมืองยองกับพี่แน่ด้วยกันค่ะ รู้จักตั้งแต่ไปที่เมืองยอง เอาอีกแล้ว เน็ตน้องเหมยเริ่มจะไม่ดีเลย อีกแล้ว หมุนติ้วๆ อีกแล้ว วัน ไม่ไปร้านเหรอคะ ตอนนี้อยู่ร้านค่ะ แอบอยู่หลังร้านนะคะ ปันกุยยองเด้อ ดีว่าลือละปูน อ๋อ คนลือละปูน ขอยิน สวัสดีขอยปี้น้อง ปี้น้องกั๋นเนาะ <laughs> ปี้ๆ น้องๆ กั๋น ขอให้อร่อยนะครับ ค่ะ ไป บ๊ายบาย ตี้กำนึ่งตี้ขอไปกิ๋นข้าวไว้ก่อนเนาะ บ๊ายบายขอย เดี๋ยว เสียงเบาแล้ว เสียงเบา <laughs> กั๋วเปิ้นฮู้ กั๋วเปิ้นฮู้เลยว่าก่อยๆ เนาะ บ๊ายบายขอย ตี้ไปกิ๋นข้าวไว้ก่อนเน่อ บ๊ายบาย สวัสดีขอย เดี๋ยวก่อยมาเจอกั๋นอีกทีนึ่ง เพราะว่าตอนเย็นเดี๋ยวน้องกิ่งกับน้องเอตี้มาหาน้องเหมยตี้ร้านเนาะ ฟังออกกั๋นอยู่ก่อ อู้กำลือตอนท้ายอีกนึ่งเนาะ เผลอๆ กั๋วลืมกำลือไปก็บ๊ายบายเน่อ เดี๋ยวตอนเย็นมาเจอกั๋นขอย กินข้าวไปคุยไปก็ได้ <laughs> ไม่ใช่อะไรค่ะ เพราะว่าน้าน้องเหมยมา น้าน้องเหมยอยู่หน้าร้าน เดี๋ยวจะคิดว่าน้องเหมยไม่อยากจะคุยนะคะ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกนะคะ ตอนเย็น ตอนเย็นนัดกันนะคะ ตอนเย็นเดี๋ยวน้องกิ่งน้องเอมาก็จะมาไลฟ์ให้พี่ๆ ดูอีกทีนะคะ น้องเหมยพูดลาวก็ได้ สบายดีน้องเหมยเด้อ <laughs> ไม่ใช่ภาษาลาว เป็นภาษาไตลื้อก็เหมือนภาษาลาวเนอะ <laughs> มันเหมือนกันอีกนึ่งเนาะ ภาษามันใค่เหมือนกันอีกนึ่ง ภาษาลาวกับภาษาลื้อ ภาษาเหนือ ภาษาละปูน ภาษาเชียงใหม่ อู้เข้าใจ๋กู้กำ กู้กำเลย กำนึ่งตอนเย็นก็มาเจอกันอีกทีนึ่งเนาะ บ๊ายบาย ขอยสวัสดีปี้น้องตังหลาย